สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้องมิวกี้อ่า มื้อนี้มาสอดนาบ่มิวกี้บ่ มาบ่อนมิวกี้เคยอยู่บ่มิวกี้บ่
หากมา
พามิวกี้ไปนา
เป็นเดือนป่าย
เข้าบ้านเดือนเดือนหนึ่งกับประมาณ อาทิตย์หนึ่งแหละ
จะมือ
เข้าวันที่สิบห้านี่วันที่สอง แม่นแหละเดือนหนึ่งกับอาทิตย์หนึ่งพอดีเข้าบ้านเขาก็ออกมา
แล้วออกมาอีกเถื่อเดียว
อันติดน้ำพงน้ำผากก็บ่ได้อยู่ทั้งเคิงอยู่ ออกมาให้แม่ใหญ่อุ้มเบิดมือเลยพี่น้องเอ้ย อันคือหัวเพิ่นอุ่นๆก็เลยติดให้เพราะอันเอาของอันน้องพลอยใส่อัน อันยิงหัวเบิ่งวัดไข่ก็บ่มีเนาะ บ่มีไข่
ธรรมดาเนาะ
ธรรมดาคนมักอันนี้ได้ไผเห็นพะกระตื่นคือคิงฮ้อนว่าสิแท้อันอายคิงเพิ่นมักฮ้อนได้นาง เลยติดให้ไปซื่อๆแหละพี่น้องเอ้ย มันอยู่มื้อนามื้อนี้พี่น้องเอ้ย
ว่าเห็น
พอดีแหละแม่ก็สิไปหาเลาะโคกเลาะป่าไปเลาะแต่เฮิงพี่น้องบ่ฮู้ว่าสิได้หยังแหน่ก็ถ้าเบิ่งเลยพี่น้องตอนนี้ก็พามาเบิ่งมิวกี้กับแม่ใหญ่ก่อนเนาะ บ่ได้มานาเป็นเดือนเดือนกว่า
กว่า
ๆมิวกี้ก็ใหญ่กว่าเก่าแล้วนะมิวกี้ อยู่บ้านเป็นเดือน
บนเคยนอนคือได้เฉยนี่ เคยอยู่เคยนอน
<laughs> เย็นเงียบสงบบ่ให้มีแต่ตื่นเคยอยู่มันเงียบสงบบ่มิวกี้ เย็นได้อยู่ตารางเที่ยงใหม่ ตารางเฮือนบ่ได้เย็นดะฮ้อน
มันสูงมันแค่
อันนี้มันสูงตารางเฮือนมันเตี้ย
หลังเฮือดำเตี้ย
มุมบักมุมก็ขึ้นมานอนเขาเลย เห็นบักมุมเป็นเดือนแล้วบักมุม
บ่ได้ของกินมาให้เนาะบ่ได้กระดูก
บ่บ่ได้กระดูกบ่ได้ปลามาให้ซ้ำบ่มีแนวกินเด้ก็เลยบ่ได้มาให้ ถ้าผู้เจ้าได้กินมาก็ได้กินผู้เจ้าบ่ได้กินมาก็บ่ได้กินนะมุม
แล่นครับพอได้กินกระดูกตะเก่า กระดูกไก่กระดูกหมู
เห็นมาเลยแล่นไปต้อนแล่นไปหับ บ่มีแนวมาต้อนซ้ำ
หมูกล้วยก็จะได้สามหวี
กกน้อยๆมันออกแล้วเนาะ
ชุบเลย
เอ๊ะเปลี่ยนไปหลายเติบอยู่พี่น้องบ่ได้เฮ็ดนาแต่เฮิงเนาะ บัดนี้สิพากันเข้าป่าแล้วก็บ่จรพาเลาะเบิ่งเผื่อมีเฮ็ดอันนั้นอันนี้ออกนะพี่น้อง บ่ได้เฮ็ด แต่ว่าเฮ็ดอยู่ก็จะได้เฮ็ดปวกแต่หั่น เฮ็ดปวกคันบ่ได้ก็ไปเลาะเบิ่งเฮ็ดอื่นอันเฮ็ดอันอื่นหน้าเฮ็ดหยังก็เอา มิวกี้อยู่นำแม่ใหญ่เด้อมิวกี้เด้อผูกอู่บ่อนเก่าบ่อนพี่น้อง อู่ไม้ไผ่ก็นอนแต่กลางคืน
ช่างมัน
อ่ะ
<laughs>
เฮ้ย เฮ้ย ลืมแล้วบ่ลืมแล้วบ่ว่าบ่อนเคยอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวนี้
เหลืออยู่ไสเด้จ้ะ ไสเด
เจ้าเดี๋ยวเดี๋ยวนี้บ่
้
เดี๋ยวหาหยัง
ของเพิ่นก็ได้พี่น้อง เอาผ้าอ้อมมายังอ่ะผ้าอ้อมแบบนี้ แล้วก็แบบบางอย่างละห้าพื้นหกพื้นผ้าขนหนูสองพื้นสามพื้น ส่งเสื้ออย่างละชุดนี่แหละ บ่ได้เอามาหลายว่ามื้อแลงกับมื้อแหละเนาะ พาลัดมาพี่น้องทางก็ยากแต่ว่าน้ำในห้วยมันก็บ่ได้หลายดอกทางมันเพพังน้ำเสาะ ยากหลายรับมานำทางขึ้นรถแล้วเพิ่นม่วน รถเต้นนึกถึกก็รับ บัดเหงาะนอนดีๆอยู่เฮือนไกวอู่เฮ็ดสารพัดก็บ่นอนให้ถึก ขึ้นรถแล้วสงสัยเพิ่นม่วนเพิ่นออนซอนว่ารับจ่วยๆมา โอเคเนาะพี่น้องมาหาเลาะเบิ่งรอบๆเถียงนาก่อน มาวันนี้ดอกดาวเรืองดอกหุ่งอยู่เลยเปลี่ยนไปหลายอยู่พี่น้องเอ้ย อยู่เฮือนโหลดดอกไม้ไหว้พระก็ฮอดบ่มีอยู่นาบ่อึด ดอกดาวเรืองอยู่เทียงใหม่เทียงเก่าก็อึดมีสี ส้มสีเหลืองเนาะ อยู่เฮือนมันแบบว่า หวานมันก็บ่เกิด มีแนวต้องมันลายมันบ่เกิด ก็คืออยู่นาเนาะ พาพี่น้องเลาะ เล่นนี่ก็ยังยังอยู่เนาะ เบิดแล้วเด้เก็บมากินตำใส่ตำเลย นี่เมื่อมื้อนี้เก็บมาอีกพี่น้องมานะแล้วก็มีหยังก็เก็บมือให้เบิดเนาะหมักบวงหมักบวบ หมักเล่น หมักเล่นน้อยแหละนี่
เหลือพวกนี้ตายก่อน
กกตัวไหนคือคือมันตายกกตัวน่ะ
ก็ดกดก
ดอกไม้น้อยที่ตัวน่ะ คือกกบ่คือหมู่ อ๋อตัวคักเลยดอกดาวเรือง อยู่พี่น้องเอ้ยบ่ได้อยู่นานเป็นเดือน ไม่ใช่มะเขือเพิ่นเอานะใช่มะเขือพุ่นน่ะ กกอันเดียวนี่แหละ
เดียวนั่น
มะเขือน้อยเนาะอันนี้เนาะ
นี่เขาก็มากตื่นตีใช่หน่วย
มื้อนั้นสะแพนเพิ่นปิดเมื่อ สะแพนเนียนกันอยู่มื้อเช้านี่บ่มีแนวกินพี่น้อง ซุปมะเขือ
โอ้โห
ดอกไม้เพิ่นว่ากกมันแตกคักเลยนี่ น่าจะดอกไม้ชนิดน้อยตัวนี้คือจะหวานในนานอันอันนั้นว่างั้นนะ นี่ผักอีตู่ บ่ ปอเพิ่นขวัดยังได้บักมุมมันนี่ ขวัดหูหนูบ่ สิก้นหมดเลย นี่ ในผักพี่น้อง ผักอีตู่อยู่เพื่อนบ่มีคนผักอีตู่ นี่ผักแป้น ที่ก็จะไปเห็ดใส่ขนมกุ้ยช่าย ค้างมันไว้ที่เบ็ดเป็ดอันนี้ ค้างไว้อยู่ในสวน มันไปลงไปเห็ดเข่าเพราะเข่าก็ออกไปเลยเนาะ เลาะเลาะพี่น้อง ให้คุ้มค่ามาเพราะว่าบ่ค่อยได้มาเนาะมันก็ยาก ขายยัง ขายยังนะ ผู้มังบวบก็หมากไว้เลยพี่น้อง บัดมาแต่เลาะป่าหน่อยสิหาเอามังบวบกล้วยเพิ่นก็สะแม่นว่าอันกกน้อยๆนี่ก็เป็นออกปีออกหมากเลย แต่ว่าต้นมันน้อยมันก็บ่บ่หลายเนาะ มันก็แบบวีบ่ใหญ่นะพี่น้อง สามวีสี่วีน้อยๆเพราะว่าต้นมันบ่ใหญ่ นี่ ใครอยู่มื้อนี้มันบ่ค่อยแดดพี่น้องก็เลยพามิวกี้ออกมา ก็ตื่นแต่เช้าเติมหัดเพื่อมาก็ทรายเติมว่าเตรียมของเพิ่นเตรียมหันเตรียมนี่ก็ทรายเองมันพี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เพิ่นก็อุ้มเลาะผู้เห็นหลานแล้วก็อุ้มบ่ป้าเลยพี่น้อง แต่บิดเพิ่นว่ามื้อแลงเพิ่นว่าสิเข้ามาพอดีค่อยออกมามื้อนี้
พอไปเห็นดอกไม้สีเหลืองเขาไม่ได้ลายกกเดียวงาม
งามคักเนาะ ต้องปลูกอย่าทิ่มเด้อแนวมันปลูกไว้กูปีกูปีละลายหวานหอบเบิดโลด มิวกี้
ดอกเป็นปุ่มเป็นปุ่ม
เพิ่นอยากได้ดอกไม้นะ
จะลิ้นดอกไม้เขาจะว่าลิ้นขี้
ให้เอา
เออ ลิ้นดอกไม้ดอกไม้ดอกตอกมันลิ้นขี้
อีหยังวะ
คนเฒ่าเขาได้ว่าก็แม่นนี่
อีหยังดอกไม้ผัดเท่ากับลิ้นขี้ บ่ให้เด็กน้อยลิ้นดอกไม้พะนะ มันสิลิ้นขี้อีหยังก็ก็บ่เข้าใจดอก งามคักอีหลี เสียดายค่ะแม่นออกมามือวันชินเนี่ยเออมือมือเฮานะสิมาแหว่เอาก็ เอาเมื่อ บูชาไหว้พระ บูชา วันนี้ก็ออกแล้วพี่น้องเลาะเบิ่งมะกล้วยต่อ ออกซองกกอันนี้บ่ แต่ว่ากกมันบ่ใหญ่มันก็เลยแบบอันนี้เนาะ วีสี่วีวีละจักหน่วยก็บ่ ปีกล้วยมันช่องต้นออกมาก โอ้พ่อมันปลูกผักบงพี่น้อง เด็ดกินอยู่ที่นี่ ใหญ่พอกินเลยได้นี่ เพิ่นเอาอันนี้มาขังไว้ยันไก่สะ เพราะไก่เตี้ยไก่ต่อมันอยู่ทางในเนาะ ขยายพันธุ์กกมะฮุ่ง ก็อยู่เฮือนมันเริ่มเฒ่าแล้วข้างเฮือนกว่าเนาะ นี่พี่น้อง มา บริจักตอกบอกเลย พ่อเพิ่นจักตอกอยู่เที่ยงเก่า นี่เอาเงามันนิบที่ฉเบนี่
อัน เห็นแล้วงัวกินบ่
เฮาทิ่มแล้วมันเกิดเฉย
งัวกินงัวเสือขาวก็ไปเกิด
เงาผักบงตอนคอยอยู่นาเนาะพี่น้องคอยตัดหากมันแล้วคอยทิ่มคอยว่าเออทิ่มใส่เงากกนี่ว่าเห็ดปุ๋ยแล้วมันเกิด มันเกิดพอแล้วเอาดินมาถมให้ งัวกินมันป่งแตกมามั้งนั่น เออ เขาก็ว่าอยู่อันคำมีบอนปลูกเขาว่านิบเงามันนี่แตกแล้ว ผักบงปลูกสบาย ทิ่มใส่เห็ดปุ๋ยให้มันเน่าใส่กกบักนาวเพราะว่าเกิดเฉย เก่งกว่าเลย
ยังแต่อีแพน
มันเลิกเฮียนมันมาขี่ปืดปืดแพลวขี่รถใหม่เพิ่น ขี่ผู้เดียวก็ไปก็มาหาเพื่อนยายซีพู
อืมอืม อืม อ่ะล้างมือ
ล้างมือล้างมือมังอมมือ
อืม ล้างแล้วบัดนี้ ตัดผมนั้นบอก
มา
เต็มบอก
บืนก็ถึงเต็มมาแล้ว
อันเอาน้ำใส่ไปกระลูก
เสื้อ เสื้อผ้าก็เต็มอยู่จน ตบก็บ่ออกเสื้อผ้าก็มีแต่ซักแห้งแล้วก็เอามือถอดออกทีละอันเส้นผมปักเสื้อผ้าดำอยู่กับผ้าอ้อม ตัดยากกันแท้มันอันเพิ่นมุดมัดเพิ่นให้คายผมมันตัดบ่ทันแล้วให้ มีพี่น้องหลายคนก็ว่าบ่จมผมว่ะ ยัง
ยังทันไง
ยังกินได้ก็ให้ใหญ่กว่านี้
แต่ปีกว่า จะจง
นี่ก็ได้สี่เดือนแม่เขายังไม่อยากจงให้ปานใดเนาะ ใหญ่กว่านี้มัดผมจอกให้เอากิบเอาโบมาติดให้ เนาะมิวกี้ โอเคเนาะพี่น้องบัดนี้คอยก็สิอัน ไปหาเลาะโคกเลาะป่าเนาะก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไปซึ่งกันเด้อพี่น้องพบกันคลิปหน้าเด้อขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี สุขุสุคนเด้อที่ติดตามรับชมและให้กำลังใจตลอดมาพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปแล้วสบายด
สบายดี
สวัสีดีเด้อพี่น้อง
พี่น้อง อ่าแยกมือ
<laughs>
สบายดีพี่น้องเลี้ยงแล้ว